สวัสดีครับเพื่อนชาว YouTube ครับ วันนี้มาพบกับร้านฟ้าหยกออโต้แอร์นะครับ วันนี้เป็นเคสเปลี่ยนตู้แอร์นะครับนิสสันนาวาร่าตอนนี้ช่างเราทำการถอดส่วนประกอบของในรถอยู่นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ตู้แอร์ที่เราเห็นนะครับก็คืออยู่ด้านใน เราก็ต้องทำการยกคอนโซลออกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับรถรุ่นใหม่ๆ ก็จะทำการถอดคล้ายๆกัน ครับตอนนี้ช่างก็ได้ทยอยเอาคอนโซลออกไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นตู้แอร์อย่างชัดเจนแล้วนะครับ ซึ่งยังติดอยู่ด้านใน นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนการถอด เพื่อจะนำตู้แอร์ออกมานะครับ เราก็จะเห็นโครงสร้างการถอดการรื้อชิ้นส่วนต่างๆครับตอนนี้ช่างก็ได้นำชุดตู้แอร์ ออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นช่องว่างตำแหน่งของตู้แอร์นะครับ ครับนี่ก็เป็นชุดตู้แอร์นะครับที่เรา นำออกมาจากชุดคอนโซลนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะแยกตู้แอร์ออกมาจากชุด กล่องแอร์นะครับ ครับตอนนี้ช่างก็ได้แยกส่วนของตู้แอร์ออกมาแล้วนะครับ เราก็เห็นตำแหน่งของตู้แอร์นะครับ สรุปว่าตู้แอร์รั่วนะครับคันนี้ ตำแหน่งที่น้ำยาแอร์รั่วนะครับ ครับอันนี้เป็นตู้ใหม่นะครับซึ่งเราจะทำการประกอบเข้า ครับตอนนี้ประกอบเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมติดตั้ง ตู้แอร์ ครับตอนนี้เราติดตั้งตู้แอร์เข้ากับที่แล้วนะครับ เตรียม ประกอบชุดคอนโซลต่อไปนะครับ ครับตอนนี้เริ่มใส่คอนโซลแล้วนะครับ ประกอบกลับเข้าที่ ครับตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านใน ชุดคอนโซล ก็เกือบจะครบทั้งหมดแล้วนะครับ ครับตอนนี้ประกอบเข้าตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดข้างในคอนโซล ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเติมน้ำยาแอร์นะครับ ตอนนี้ช่างกำลังแว็ก ระบบ เพื่อจะเติมน้ำยาเข้านะครับ ครับขณะนี้เป็นการเติมน้ำยานะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เพื่อจะทดสอบความเย็น ของแอร์นะครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนชาว YouTube นะครับ โอกาสหน้า ถ้ามีคลิป อะไรใหม่ๆมาก็ ฝากติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ